I've never seen a sky so blue, and I've never felt a breeze so cool. Oh.
สงกรานต์ปีหน้านี้วันที่ 12-22 เมษายน 2024 เตรียมแพ็คกระเป๋ากันให้ดีกับทริปอลาสก้าของอารมณ์ดีทัวร์เราขอพาทุกท่านไปเที่ยวกับเส้นทางของสุดยอดเรือสำราญ NorwegianBliss มุ่งหน้าสู่อลาสก้ามาติดตามชมกันครับว่าโปรแกรมนี้มีอะไรกันบ้าง
Oh, so free. It just keeps getting better. I'm feeling free.
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บตองนะครับ
จูนค่ะ
เราเพิ่งขึ้นเรือไปเที่ยวอลาสก้ากันครับเลยจะเอาประสบการณ์สนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน นี่นะครับมาโชว์ให้ฟังก่อนโชว์ให้ดูก่อน
โชว์อะไรคะ
เราไปในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยเราไปสะสมบัตร cruise card นะครับ บัตร1ใบเท่ากับไป cruise 1ครั้งนะครับ
ไหนคุณช่วยเข้ามาแพนให้ดูที่กล้องหน่อย
นี่นะครับบัตรผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
ไม่โฟกัสเลย
นะครับผมเรียกว่ามั่นใจได้นะครับ
ติ๊ก
ไปกับผมเดินบนเรือไม่หลงแน่นอนอลาสก้านะครับก็เป็นรัฐที่ 51 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง location ก็จะตั้งอยู่ไม่ติดกับแผ่นดินใหญ่นะครับ จะไปติดอยู่กับฝั่งแคนาดา
โอเคค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่เขาพูดถึง阿拉สก้าหรือนึกถึง阿拉สก้าเนี่ย อยากจะถามคุณจูนว่าส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะนึกถึงสัญลักษณ์อะไรบ้าง หรือนึกถึงอะไรอะคะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่ไป阿拉สก้าเนี่ยมักจะคิดถึง glacier เป็นอันดับแรก เพราะว่า阿拉สก้าเนี่ยเป็นเมืองที่ มี glacier เนี่ยค่อนข้างเยอะ มีหลายจุดของ阿拉สก้ามากๆนะคะ ซึ่งเวลาเราไปแต่ละเมืองเนี่ย glacier ในแต่ละเมืองเนี่ยก็จะแตกต่างกัน นอกจาก glacier แล้วเนี่ยคนไทยถ้าไป阿拉สก้าต้องคิดถึงปู阿拉สก้าแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า ปู阿拉สก้าที่เมืองไทยแพงมาก เมื่อไปที่阿拉สก้าเขาทุกคนจุดมุ่งหมายต้องไปชิมปู阿拉สก้านอกจากปู 阿拉สก้าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ก็คือปลาแซลมอนนะคะ ใน เมืองเคชิแคนนะคะจะเป็นที่ วางไข่ปลาแซลมอนของปลาแซลมอนนะคะ ในช่วงฤดูกาลของเขา ซึ่งถ้าเราไปตรงจุดนั้น เราจะได้เห็น black bear ด้วยนะคะ เพราะว่า black bear เนี่ยจะมาจับปลาแซลมอน ตอนที่ปลาแซลมอนเนี่ย วางไข่แล้วกระโดดขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เห็นธรรมชาติในจุดนั้น ในทริปนี้ที่เราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไปชมวาฬหลังค่อมบนเรือสำราญด้วยนะคะ
เวลาเราดูวาฬหลังค่อมจากบนเรือสำราญเนี่ยจุดที่มองเนี่ยมันไกลไหมคะเวลาที่เราอยู่บนเรือแล้วเห็นหรือว่าเห็นทั่วๆไปเลยอะคะ
แล้วแต่ความโชคดีค่ะ บางครั้งเนี่ยเขาจะมาใกล้ๆใกล้ๆเรือ
อ๋อ
ของเราเลยบาง
คนไม่เห็นทำเป็นพูดไปนะครับคนที่เห็นจริงๆอยู่คนอยู่ตรงนี้นะ
เราก็เห็นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนที่วาฬหลังค่อมขึ้นมาเนี่ยคุณจูนอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่บนดาดฟ้าชั้น 16พอดีค่ะ
แล้วคุณโต้งล่ะคะ
ผมกำลังนั่งเล่นอยู่ในยิมครับนั่งอยู่ที่ดีแล้วก็เห็นเป็นควันเหมือนไอน้ำพุ่งขึ้นมาก็เฮ้ยอะไรพอมองไปมองมาเห็นหางปลาวาฬขึ้นมาแล้วหลังจากนั้น แทบจะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นมายืนเกาะกระจกดูกันหมดเลยครับ
และก็เรากำลังจะมีทริปพิเศษนะคะในช่วงของวันสงกรานต์เลยปีหน้านะคะ 12-22 เมษายนนะคะที่เที่ยวไฮไลท์เนี่ยอยากจะให้คุณโต้งช่วยเล่าหน่อยนะคะว่าเราจะมีไปดูอะไรกันบ้างนะคะ
ครับผมทริปพิเศษของอารมณ์ดีทัวร์ครั้งนี้นะครับเราจะไปเริ่มกันที่เมืองซีแอตเทิลก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเรียกว่า land ปุ๊บแล้วก็ไป ทำกิจกรรมนั้นมีกิจกรรมอยู่หลายอย่างนะครับ
อืม มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งไปที่ตลาด Pike Place นะครับ
อืม
Farmer Market นะครับ
จุดเด่นมันมีอะไรบ้างอะคะที่ นี่
Farmer Market เนี่ยมันจะเป็นจุดรวมนะครับของการที่คนเอาสินค้าเกษตรนะครับในรอบๆซีแอตเทิลมาขายเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งซีฟู้ดนะครับทั้งข้าวปลาอาหาร
อืม
ผักต่างๆนะครับรวมทั้งผลไม้นะครับก็จะเอามาจำหน่ายกันที่ตลาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ราคาดี
อืม
สินค้าสด
อือหือที่เราพลาดไม่ได้เลยนะ
อร่อย
ค่ะ
คะก็คือ Starbucks สาขาแรกของโลกนะคะ
แรก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า Starbucks นะครับสาขาแรกของโลก อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปตัดเอา
เราจะพาทุกท่านไปขึ้นเรือ ซึ่งเรือลำนี้นะคะจะชื่อว่า NorwegianBliss
ขั้นต่อไปนะครับก็จะสแกนกระเป๋าก่อนที่จะไปเช็คอิน
Seen the sky so blue, and I've never felt a breeze so cool. Oh, it really is a good, good life, good, good life. And all I wanna do is have a good, good time. Yeah, I'm feeling free. I finally found what I've been looking for. I'm feeling free, something I've never felt before. Oh, so free. It just keeps getting better. I'm feeling free. Wish I could feel like this forever. I'm feeling free. Oh, oh. So put your hands up, hands up if you're feeling free. I got my hands up, hands up. I'm feeling free. Free, I'm feeling free. Hands up, hands up. I'm feeling free.
Oh, yeah. Oh, I'm feeling free.
จุคนได้ถึง 4,000 กว่าคน และมีความสูงถึง 21 ชั้นเลยนะคะดูสิ
สูงมาก
ใช่ค่ะ มันสูงมากๆ แล้วก็รองรับผู้โดยสารได้เยอะมากๆนะคะ 4,000 กว่าคนเนี่ยคือแค่ผู้โดยสารเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมพนักงานบนเรืออีกด้วย บนเรือสำราญ NorwegianBliss ลำนี้นะคะ มี activity ต่างๆ มากมายนะคะ เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลย Go Kart Racing Track นะคะ ซึ่งอยู่ บนดาดฟ้าของเรือนะคะ โดยฉากหลังของเรือนั้นล้อมรอบไปด้วยภูเขาและทะเลนะคะ
โอเคโหอย่างนั้นน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็ชอบมีคำถามนะครับเวลาคนไปเที่ยวเรือสำราญบอกว่าเฮ้ยเราอยู่บนเรือ7วัน8วันเนี่ยจะเบื่อหรือเปล่า
ใช่ใช่
นะครับบอกได้เลยนะครับว่า 7-8 วันเนี่ยเดินไม่ครบทั้งเรือด้วยซ้ำ นะครับเพราะเรือมันใหญ่มากนะครับมีกิจกรรมเต็มไปหมดนะครับมีอาหารให้เลือกมากมายนะครับห้องอาหารก็มีอยู่หลายที่
ใช่ค่ะมีทั้งบุฟเฟ่นะคะ
นะครับ
มีทั้ง main dining และยังมีห้องอาหารที่เป็น snack นะคะ เปิด 24 ชั่วโมง ต้องค่ะ และที่สำคัญคนไทยขาดไม่ได้เลย นั่นก็คืออะไรคะคุณโต้
คาสิโนครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับคาสิโน
หมดไปเท่าไหร่คะ
ยังไม่หมดนะครับหมดไปกับรอบก่อนนะครับรอบที่ผ่านมาไม่เสียสักบาทนะครับ
ค่ะอย่าแย่งกัน
นอกจากคาสิโนแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมสำหรับคุณผู้หญิงทุกๆท่านนะคะ นั่นก็คือช้อปปิ้งนะคะ บนเรือสำราญไม่มี tax นะคะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีช่วงเวลาของเขาที่ประกาศออกมาว่า อันนี้ลด 20% อันนี้ลด 30% นะคะ ซึ่ง
แล้วจริงไหมคะว่าวันแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งรีบซื้อ
จริงค่ะ ยิ่งใกล้วันลงเรือเท่าไหร่ ของยิ่งถูกยิ่งเซลล์มากเท่านั้นค่ะ
ใจไปนะครับของจะยิ่งถูกยิ่งเซลล์แต่ของดีๆที่คุณอยากได้เนี่ยอาจจะเสร็จไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
บนเรือเนี่ยทางหัวหน้าทัวร์ของเราก็จะมีการอัปเดต information ต่างๆว่ามีโปรโมชั่นอะไรตรงไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อารมณ์ดีทัวร์ของเรานะคะ จะมี schedule ล่วงหน้าให้ลูกค้าเลย ทางอารมณ์ดีทัวร์จะ เขียน schedule ให้ทุกท่าน แล้วส่งเข้าไปในห้องไลน์กลุ่มของเราเพื่ออัปเดตกิจกรรมทุกกิจกรรมก่อนล่วงหน้า 1 วันนะคะ
ครับผมแล้วนอกจากนั้นนะครับทางอารมณ์ดีทัวร์นะครับจะมี Help Desk นะครับที่ไปตั้งอยู่ตรงกลางเรือเลยนะเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะครับมีปัญหาอะไรหรืออยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับก็มาหาพวกเราที่ตรงนี้ได้ตลอดเวลาครับเราพร้อมที่จะช่วยทุกท่านเสมอ
ค่ะ
แม้ว่าถ้าสมมติว่าไม่เจอนะครับเราก็ยังมีกลุ่มไลน์นะครับที่จะคอย service ลูกค้าทุกท่านนะครับทีนี้มาถึงเรื่องกลุ่มไลน์แปลว่ามันต้องมีอินเทอร์เน็ตสิ
ถูกต้องค่ะ
ครับแล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตเราใช้บนเรือเราทำยังไง
ตอนนี้ทางอารมณ์ดีทัวร์มี Early Bird นะคะ จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ฟรีอินเทอร์เน็ต Unlimited บนเรือเลยค่ะ มอบให้ลูกค้ามูลค่าถึง 5,900 บาทเลยค่ะ
รีบจองเข้ามาตอนนี้นะครับ อารมณ์ดีทัวร์ให้โปรนี้ค่อนข้างจำกัดด้วยนะครับ ซึ่งเรือ Norwegian นะครับเรียกว่าเป็นเรือที่ยืนหนึ่งมาเลยนะครับเรื่องอาหารการกินและเครื่องดื่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้มากับอารมณ์ดีทัวร์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับเป็นนักดื่มนะครับหรือว่าชอบดื่มเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และก็ non แอลกอฮอล์นะครับทางอารมณ์ดีทัวร์นะครับสามารถที่จะจัดการแพ็กเกจ No Limit นะครับสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มทั่วไปได้ด้วย
เอ๊ะคุณโต้งอย่างจูนเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟ
ครับ
ข้างบนเนี่ยเขามีไหมคะร้านกาแฟเนี่ย
เราขึ้นจากซีแอตเทิลใช่ไหมครับซีแอตเทิลมีอะไรซีแอตเทิลมี Starbucks ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
Norwegian Cruise Line นะครับพา Starbucks ขึ้นไปอยู่บนเรือด้วย
โอ้โหปรบมือหน่อยค่ะทุกคนจะได้กินสตาร์บัคบนเรือสำราญเลยเหรอคะ
โอ้ แล้ว
เมืองที่เราจะไปนะครับก็มีเมืองเด่นๆอย่างจูโน่นะครับที่เราจะไปกันนะครับ
อือหือ จูโน่มันเป็นยังไงอะคะ
จูโน่เนี่ยเป็นเมืองหลวงของรัฐ阿拉สก้านะครับกิจกรรมที่เราจะไปเนี่ยคือไป glacier ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
อืมเอ๊
เราก็จะไปที่จูโน่นะครับเราก็จะไปที่ glacier ที่ชื่อว่า Mendenhall
อืม ค่ะ
Mendenhall เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถดู glacier ได้ใกล้ๆเลย
อ
นะครับเราสามารถที่จะเดินเข้าไปแถวนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับ
ืม
glacier ที่แบบสวยมากยิ่งใหญ่อลังการ
อือหือ
ทีนี้อีกอันหนึ่งจูโน่นะครับเป็นเมืองที่มีนกอินทรีที่เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาเยอะมาก
อือหือ
นะครับเรียกว่าบินเป็นเต็มไปหมดนะครับเราสามารถที่จะเห็นได้ง่ายๆด้วยนะครับเตรียมกล้องที่ซูมได้เอาไว้ให้ด้วย
ค่ะ อืม อื
นะครับแซลมอนเนี่ยเรากินเท่าไหร่ก็ได้นะครับอารมณ์ดีทัวร์จัดให้
ม อืม เย้ นอกจากเรากินปลาแซลมอนที่บุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันยังเป็นกระชังนะคะ ศูนย์ศึกษาปลาแซลมอนด้วย และตรงนั้นนะคะยังมี National Park นะคะที่เราสามารถเข้าไปศึกษานะคะ การใช้ชีวิตของสัตว์ป่านะคะ ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งอารมณ์ดีจัดให้เหมือนกันค่ะ
เมืองถัดไปก็คือเมือง Skagway นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อ
ค่ะ
Shore Excursion นะครับ Shore Excursion ก็คือทัวร์ที่เราซื้อเพื่อไปเที่ยวหลังจากเรือจอด ตรงนี้กิจกรรมของ Skagway นะครับแบบมีเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงเมืองนี้ก็มี glacier เหมือนกันที่น่าไป
ค่ะอืม
อย่างทริปที่เรียกว่า พลาดไม่ได้นะครับ อยากจะให้ทุกคนได้มีประสบการณ์นี้นะครับ ก็คือการนั่งคอปเตอร์ไปลงบน glacier เลย
ใช่ค่ะมันดียังไงอะคะ
นะครับ ปกติเนี่ยกว่าจะไปถึง glacier แบบวุ่นวายนะครับ แต่ อารมณ์ดีทัวร์อย่างของเรานะครับคราวที่แล้วจัดให้กับลูกค้านะครับ ก็คือขึ้นคอปเตอร์แล้วก็ไปจอดลงบน glacier เลย
อืม
เราสามารถไปเดินบนธารน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างเข้าไปในเต็นท์ของนักสำรวจนะครับ ไปขุดน้ำแข็ง
อือหือ
นะครับแม้กระทั่งไปดื่มน้ำแร่จากธารน้ำแข็งเลย
อืมแล้วต้องเตรียมตัวยังไงอะคะถ้าเราอยากจะซื้อ Shore Excursion ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ตัวเนี้ยค่ะ
ครับ Shore Excursion นะครับ ถ้าสมมติว่าสนใจนะครับ ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำในการเลือก shore อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ คอปเตอร์ก็พามาลงตรงกลาง glacier แล้วนะครับ เป็นการเดินทางที่สนุกมากครับ เรียกว่า
นอกจากนี้นะคะอยากจะแนะนำในเมืองถัดไปเหมือนกันนะคะก็คือเราจะไปเคชิคันนะคะตัวเคชิคันเนี่ยเป็นเมืองที่เป็น ต้นกำเนิดนะคะของปลาแซลมอนอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่มันน่าสนใจของเมืองนี้นะคะก็คือเราควรจะไปดูปลาแซลมอนนะคะจุดวางไข่ของปลาแซลมอนนะคะไปดู black bear นะคะแล้วก็ไปดู brown bear ด้วยนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยเคชิแกนเนี่ยเป็นเมืองแรกนะครับที่ก่อตั้งในรัฐ阿拉สกาอีกด้วย
ต้องไปสอบด้วย อ
นะครับจูโน่เป็นเมืองหลวงแต่เคชิแกนเนี่ยเป็นเมืองแรก
ื ม หลังจากที่เราไปเที่ยว shore excursion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเรามีเวลาเราสามารถนะคะเดินเข้าเมืองนะคะเคชิแกนเพื่อไปช้อปปิ้งซื้อของฝากของขวัญนะคะติดไม้ติดมือกลับขึ้นมาบนเรือได้เลยนะคะเพราะว่า ท่าเรือกับตัวเมืองนั้นน่ะติดกันเลยค่ะสามารถเดินลงไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ
คือลงจากเรือตรงนี้ปุ๊บครับ เมืองเลย เดินเที่ยวได้เลยไม่ต้องกลัวหลง ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเมืองต่อไปนะครับเมืองต่อนะครับก็คือวิกตอเรียที่รัฐบริติชโคลัมเบียของแคนาดานะครับเนี่ยเป็นอันหนึ่งก็คือโปรแกรมนี้อารมณ์ดีทัวร์จัดได้อย่างคุ้มมากนะครับก็คือไปทั้งอเมริกาไปทั้งแคนาดาด้วยนะครับที่วิกตอเรียนะครับก็จะเป็นเมือง
ค่ะ อื ม
ที่ก็จะเป็นเมืองท่าที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมสวยมากนะครับของวิกตอเรียแล้วเมืองวิกตอเรียเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้ลูกทัวร์ของเรานะครับต้องทำวีซ่า2ประเทศเพราะว่าเราต้องเข้าทั้งอเมริกาและเราต้องเข้าแคนาดาด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก่อนกลับนะครับเราก็ยังมีพาไปช้อปปิ้งนะครับที่
ค่ะ
outlet ที่ซีแอตเทิลด้วยนะครับเรียกว่าจุใจทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งดื่มแล้วก็ช้อปปิ้งนะครับโปรแกรมนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆจากอารมณ์ดีทัวร์นะครับทริปที่เราจะไปช่วงวันที่
อืม
12-22 เมษายนนะครับถือว่าเป็นฤดูท่องเที่ยวที่แบบ peak ที่สุดแล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับเรียกว่าไม่มีช่วงไหนที่เหมาะไปกว่านี้อีกแล้วในการที่ไปเที่ยว阿拉สก้านะครับรีบจองกันเข้ามาครับเดี๋ยวจะเต็มเร็วจากนั้นนะครับห้องที่แนะนำนะครับผมไปมาแล้วสามารถบอกได้เลยว่าห้องที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือห้อง balcony นะครับหรือว่าห้องที่มีระเบียงด้วยถามว่าเพราะอะไรสามารถที่จะนอนอยู่ในห้องแล้วก็เห็น glacier จากตัวห้องนอนได้เลยเราสามารถที่จะออกไปยืนบนระเบียงนะครับในขณะที่ห้องอื่นเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านนี้
ค่ะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะรีบจองกันเข้ามานะคะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะฟรี Wi-Fi Unlimited นะคะจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ
เฮ้
เย้ อย่าลืมนะคะทางอารมณ์ดีทัวร์นะคะมอบ
อะไร
อย่าลืมนะคะทางอารมณ์ดีทัวร์นะคะ มอบโปรโมชั่นพิเศษนะคะ Unlimited Free Wi-Fi นะคะ มูลค่าถึง 5,900 บาทนะคะ จองภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ
รีบจองเข้ามานะครับ
เอาไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากอะไรถึงคุณลูกค้ากันหน่อยไหมคะ
อยากขายอยากขายอยากขายครับ
ขายอยากขายอยากขายเอ๊
เอ๊ะ
อย่าลืมนะคะ
แบบยังไงทำไมมีเศษสี